สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แม่ตู้สิมานำเสนอส้มเชื่อมนะคะ อันดับแรกเลยเฮาก็เอาส้มไปล้างซะก่อนส้มที่ใส่ก็สมควรสิเป็นส้ม บี โอ นะคะ คือออร์แกนิก หรือปลูกโดยไม่ใส่สารเคมีทุกชนิดนะคะ มันจะมีอยู่ตามร้าน เอ่อ พัวนาทัวนะคะ ที่ภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้นพัวนาทัว เฮาก็เอามาหั่นนะคะ หั่น เอ่อ ทอๆกันนะคะ เส้นหนึ่งโดยประมาณนะคะ เพราะว่าตอนเชื่อมเนี่ย เดี๋ยวมันจะเละจนเกินไปเนาะ ถ้าเฮาหั่นบางจนเกินไป เพราะฉะนั้นพยายามหั่นให้ทอๆกันนะคะ แม่ตู้ก็หั่นได้ส่ำสิเห็นนั่นล่ะทุกคน <laughs> นะคะ เอาแต่ที่เฮาพอเฮ็ดไหวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปเชื่อมนะคะ อันดับแรกก็เรียงลงก่อนนะคะ เรียงลงให้ประมาณสม่ำเสมอกัน ต้ม เพราะว่าเราจะทำการต้มนะคะ เติมน้ำให้ท่วมค่ะทุกคน เติมน้ำให้ท่วมแล้วต้มนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปน้ำนะคะ เพื่อที่จะไล่รสขมนะคะ ต้มให้เดือดเลยค่ะ ต้มต้มไปให้เดือด อย่าคนเด้อค่ะ อย่าคนเพียงแต่ เอ่อ ใส่กด กดเอาแล้วก็เอามากรองน้ำร้อนออก หลังจากนั้นเราก็จะมาผ่าน้ำเย็นนะคะ อย่าให้ เอ่อ ละอองน้ำโดนแบบตรงๆนะคะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้นมส้มเนี่ยแตกออกไปนะคะ หลังจากสะเด็ดน้ำแล้ว รอบนึงเราก็มาต้มรอบที่สองนะคะ ทุกคน ต้มรอบที่สองก็เลี่ยงคือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังให้ ให้มากๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนมส้มจะแตก ใส่ เอ่อ ตอนแรกนี่ใส่ไฟแรงได้เลยนะคะ ตอนที่สองก็ใส่ไฟแรงได้เลยค่ะ ต้มไปสองรอบ ถ้าผู้ใดบ่ส่วงก็ต้มสามรอบก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ตู้นี่ต้มสองรอบค่ะ ต้มให้เดือดแล้วค่ะ รอบที่สองเนี่ย แม่ตู้ก็ใส่เกลืออีกคือกันนะคะ เพราะว่ารอบแรกแม่ตู้ก็ล้างไปแล้วนะคะ รอบที่สองก็ใส่อีก ตอนนี้รอบสองนี่คือนอกน้ำเย็นเลยนะคะ น้ำเย็นจัดที่แม่ตู้ออกจากช่องฟรีซเลย แต่ว่าบ่ถึงกับน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าติดลบแล้วไว้ <laughs> นะคะ ค่อยๆเฮ็ดไปทีละอันนะคะ เพราะว่าต้มรอบสองเนี่ยส้มก็จะเริ่มนิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นต้องระวังนมส้มให้ดีนะคะ ว่าบ่ให้แตก ถ้าแตกแล้วมันจะบ่สวยค่ะทุกคน เฮ็ดทีละอันก็ได้เลยค่ะ ใจเย็นๆแหน่จักหน่อยเนาะ เอามาเรียงเรียงเรียงออกจากน้ำเย็นก็เรียงใส่ตะแกรง พอสะเด็ดน้ำแล้วเฮาจั่งเอาไปเชื่อมนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าผู้ใดอยากต้มสามรอบก็ได้ค่ะนะ อันนี้ก็มาเรียงใส่แม่ตู้จะใส่เป็นสั้นก่อนนะคะ รอบแรกค่ะ ใส่เป็นสั้นน้ำตาลว่างสมแล้วก็โรยน้ำตาลเป็นสั้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนต่างๆแม่ตู้ก็สิบอกไว้คือเก่าล่ะค่ะ รอบแรกก็ใส่น้ำตาลครึ่งนึงก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งใต้คลิปนะคะ ว่าสัดส่วนเท่าใดจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็รอบนี้ก็ใส่ไฟแรงนิดนึง พอ พอเดือดแล้วก็ลดลงใส่ไฟกลางนะคะทุกคน ให้ใส่ไฟกลางนะคะ พอเดือดแล้วก็ให้ใส่ไฟกลาง ต้มไปจนกว่าน้ำจะลดลงนะคะ จากขอบ เบิ่งพอประมาณนะคะ เบิ่งพอประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังก็ว่าไปแล้วก็ใส่น้ำตาลรอบที่สองค่ะ น้ำตาลรอบที่สองนี่ก็โรยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะละลายเองนะคะ เพราะว่าเราได้ลองรอบแรกลงไปแล้ว ตักรสหรือว่าจะ เอ่อ กดลงไปก็ได้ ฟองบ่ต้องช้อนทิ้งนะคะ เพราะฟองเนี่ย ถ้ามันแห้งใส่ในส้มแล้วมันจะซอยรักษารูปทรงของส้มให้แตะติดแน่นยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน ไม่เชื่อลองดูได้เลย นั่นเห็นไหม บ่ต้องย้านว่ามันจะเป็นฟองขาวค่ะ เดี๋ยวเราแช่ไว้สองคืน เรามากลับหน้าลงกับ กับบ่เห็นฟองแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะซอยรักษารูปทรงของส้มให้ ให้อยู่ดียิ่งขึ้นนะคะ แม่ตู้เอาไว้สองคืนเด้อค่ะทุกคน นี่หลังจากสองคืนแล้ว เห็นไหมคะ เห็น อ่า ฟอง ฟองที่จับอยู่น้ำส้ม เดี๋ยวเราจะมากลับกันค่ะ กลับลงหาน้ำเชื่อมแล้วก็จะบ่เห็นฟองแล้วค่ะทุกคนค่ะ นะคะ น่ะ อ่า ค่อยๆกลับลงไปนะคะ กลับลงไปโดนน้ำเชื่อมฟองก็จะบ่เห็นแล้วค่ะ แล้วรูปทรงของส้มเนี่ย <laughs> รูป รูปทรงของส้มเบิ่งดูแม่ตู้เว้าโตด <laughs> นั่นค่ะทุกคน เฮ็ด เฮ็ดแบบที่แม่ตู้เฮ็ดเนาะ แม่ตู้ได้ลองมาแล้วค่ะ แม่ตู้ว่ามันโอเคนะคะ ค่อยๆเฮ็ดไป เฮาสิมาเก็บ เอ่อ ไว้ในโหล โหลแก้วนะคะ หรือส่วนสิเอาไปตากก็ตากก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ตู้จะมีแบบที่ตากมาไว้ให้เบิ่งนะคะ อันนี้แม่ตู้สิเอาใส่ไว้ในโหลแก้วค่ะ เก็บไว้ถ้ากิน ในช่วงหน้าหนาวที่แม่ตู้สินึกอยากเฮ็ดออกมา แต่ว่าคลิปมันสิยาวโพดนะ แม่ตู้ก็เลยเฮ็ดอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวกินสิมาแยกคลิปหน้า อันนี้แม่ตู้สิเอามาตากนะคะ ทุกคน มันบ่มีแดดน่ะ เพราะว่าแม่ตู้เฮ็ดหน้าหนาว ตอนหลังแม่ตู้เอาไปใส่ตู้อบ ไปใส่เตาอบลมนะ น้ำเชื่อมที่เหลือมาเทใส่เลยนะคะ บ่ต้องเอาถิ่ม เพราะว่าเฮาสิเอาไว้ถ้ากินค่ะ เชื่อมนะคะ เชื่อม น้ำเชื่อมบ่ต้องแยกเลย สูตรแม่ตู้เทลงไปเลยค่ะ ยังคงความฉ่ำแล้วก็เป็นเงาใสนะคะ ทุกคน ส่วนจะกินเฮาก็เอา เอ่อ เอามาวางใส่ในจานเนี่ย จัดจานให้สวยงามนะคะ เสิร์ฟกับน้ำชา สุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ตู้จะเฮ็ดคลิปกินมาให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเอาแต่แบบนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปเนาะ นี่ค่ะ ออกมาสีสันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วเป็นเงาใสนะคะ เป็นเงาใสแล้วก็จะบ่เห็นฟองแล้วค่ะ รูป รูปทรงก็ยังสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวเทคนิคต่างๆ หรือเคล็ดลับต่างๆ แม่ตู้ก็จะเก็บไว้ใต้คลิปคือเก่าล่ะค่ะ ถ้าอันใดเฮ็ดแนวกินแม่ตู้สิเฮ็ดไว้ใต้คลิป แล้วก็ไป เอ่อ ไปเบิ่งไปอ่านเอาเนาะค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ลองแล้ว แล้วก็บ่ขมแห้งนำนะคะ ขมแบบทนได้ค่ะ ขมเป็นยา ส่วนอันนี้นี่ค่ะแม่ตู้เอาไปไปอบไปอบเป่าในไอ้ไอ้บาร์โอเฟนน่ะนะคะ จนกว่ามันจะแห้งนะคะแม่ตู้ใส่ไฟที่เก้าสิบนะคะ เพราะว่าอบโดนเติบอยู่ หรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดให้มันไวก็เฮ็ดแห้งกว่านี้ก็ได้แต่ระวังมันจะไหม้นะคะ เพราะว่านี่มันมันเชื่อมน้ำตาลมาเดี๋ยวมันจะไหม้ไวนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ไฟระวังนิดนึงเนาะก็สิแห้งพอดีนะคะบ่แห้งแบบแกนแตนเลยก็คือแห้งก็ยังรักษาความชุ่มฉ่ำเพื่อที่จะอ่าให้รสชาติคงรสชาติของความเป็นส้มเชื่อมนะคะแซ่บมากเลยค่ะสูตรนี้ซึ่งแม่ตู่ภูมิใจนำเสนอนะคะ ทุกคน ลองไปเฮ็ดเบิงเนาะช่วงหน้าหนาวนี่เอามากิน อันนี้คือแห้งๆนะคะ นี่แห้งๆ ส่วนชุดในโหลนั่นก็คือว่าเป็นเชื่อมแบบน้ำแล้วแต่พี่น้องพี่หน้าเอาเนาะค่ะเนาะจะลองเบิงเด้อทุกคนอย่างแซ่บภูมิใจนำเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ